สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะคะที่เบนซ์ตลิ่งชันนะคะ วันนี้บุ๋มเบนซ์ตลิ่งชันค่ะ
ผมต้นครับเบนซ์ตลิ่งชัน
วันนี้ก็จะพามาดู The New นะคะ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี นะคะ โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Dynamic นะคะ ว่าที่โชว์รูมของเราเนี่ย ตอนนี้มีสีอะไรพร้อมส่งมอบนะคะ ตอนนี้มีสีอะไรคะพี่ต้น
คันนี้เป็นสีขาวครับน้องบุ๋ม
ค่ะพี่ต้นบุ๋มได้ยินว่ารุ่นนี้คือเขามีอ่าไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาแล้วก็ขับได้กี่กิโลคะ
วิ่งไฟฟ้าได้ไกลสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โลเลยครับน้องบุ๋มและผู้ชม
ว้าว เยอะมากเลยอะค่ะ
ใช่ครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ชาร์จหนึ่งครั้งนี่คือเสียบหนึ่งรอบแล้ววิ่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล
ศูนย์ถึงแปดสิบก็ได้ครับศูนย์ถึงแปดสิบหรือศูนย์ถึงร้อย
อ๋อ ค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วอีกข้อหนึ่งเลยที่บุ๋มสังเกตมาคือไฟหน้าเลยใช่ไหมพี่ต้นไฟหน้า
น้องบุ๋มสังเกตเยอะจริงๆเลยมีอะไรเปลี่ยนไป่ใหม่เยอะแยะมากเลยใช่ไหม
ใช คือเห็นโฆษณาไงใช่ค่ะ
อืม ก็อันนี้พี่ต้นเปิดไฟหน้าให้ดูแล้วแหละไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าระดับสูงของ Mercedes-Benz ก็คือจะเป็นไฟหน้า Digital Light Digital Light จะเป็นมีความละเอียดสูงถึง
ค่ะ
หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซลนะครับผมพร้อม
ค่ะ
Ultra Range High Beam ก็คือสามารถ ปรับตามองศาพวงมาลัยได้นะครับผมแล้วก็มีปรับสูงต่ำได้
ไกลสูงสุดเท่าไหร่คะพี่ต้น
ไกลสูงสุดได้อยู่ถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรเลยครับน้องบุ๋มและท่านผู้ชม
แต่ไฟ ตรงนี้เขาสวยมากเลยนะคะพี่ต้น ดูดิเม็ดตัด
ใช่เป็นไฟใหม่เลยเห็นไหมเป็นไฟใหม่เลยวิ่งเลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยใช่แล้ว
อืม ค่ะ แล้วตรงนี้ค่ะที่สังเกตเป็นรูปดาวค่ะพี่ต้นรูปดาว
ไปไหนต่อน้องบุ๋ม เป็นรูปดาวและยิบและยับวิบวับว่บแวบวุบวิบ
ใช คือ คือสวยมากอ่ะ ดูมันมันองค์รวม
ใช่เป็นโลโก้ Mercedes-Benz ก็คือเราเอาดาวเราเอาดาวมาให้ลูกค้าได้จับต้องกันได้เลยครับนี่
เป็นดาววิบวับ อ่าอุป
คว้าดวงดาวใช่ไหมคว้าดวงดาวมา
อ่า ค่ะ อุปกรณ์ด้านหน้าเนี่ยคือเป็นอุปกรณ์ เอ เอ็ม จี ไหมคะพี่ต้น
อุปกรณ์ด้านหน้าเป็นอุปกรณ์ เอ เอ็ม จี ครับน้องบุ๋มก็คือจะมีตัด layer เป็นครีบตัดอากาศอย่างนี้เลยนี่ครับเป็นชุดแต่ง
ค่ะ
เอ เอ็ม จี แล้วก็โครเมียมนี่ พร้อมเลย
พี่ต้นอันนี้คือกล้องจริงหรือว่าเซ็นเซอร์อะไรคะ
แน่นอนกล้องจริงแล้วน้องบุ๋ม
อืมก็คือ
สามร้อยหกสิบ องศาใช่ครับตรงนี้ครับน้องบุ๋มที่พิเศษสุดตรงนี้จะมีระบบ Distronic Distronic คือยังไงเดี๋ยวพี่ต้นจะแนบคลิปให้ที่ว่าเราไปขับ
อ๋อ ค่ะ
test drive จะเป็นเหมือนรถ ซี สามห้าศูนย์ อี ก็คือเป็นระบบ
ค่ะ
Distronic เป็นยังไงเดี๋ยวจะแนบให้ดูจะได้เข้าใจเลยว่าเป็นยังไงที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ครับน้องบุ๋ม
ค่ะ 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 แล้วล้อแม็กเปลี่ยนไหมคะพี่ต้น
ล้อแม็กก็เปลี่ยนครับน้องบุ๋มนี่ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กนี้เลยนะครับ ล้อแม็กอันนี้จะเป็นล้อแม็กขนาดสองห้าห้า สี่ห้าแม็กยี่สิบครับขนาดแม็กยี่สิบแล้วก็ตัวแม็กเนี่ยจะเป็นโลโก้ เอ เอ็ม จี เลยครับชุดแต่ง
ค่ะ
เอ เอ็ม จี เห็นไหมครับ
ก็คือลายแม็กเปลี่ยนไหมคะ จากรุ่นเดิม
ลายแม็กเปลี่ยนใหม่ครับผมใช่แล้วแล้วก็ตัวจานดิสนี่นะครับจะเป็น Mercedes-Benz เลย
ค่ะ
ความหรูหรานี่ครับความหรูหรานี่เลย
ตัดกันมากเลยเนาะ เป็นสีดำ
ใช่ให้ฟังเสียง อื้อหือสวยงามมากแน่นมากนะครับผม
อืม ค่ะ
โอเค
บันไดอะค่ะพี่ต้นบันไดเหมือนมีความโค้งเข้ามาจากรุ่นเดิม
บันได curve เข้าไปเนาะใช่ไหม่
ใช
บันไดชิดเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อว่าเวลาเปิดออกมาอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นรุ่นก่อนๆเนี้ยมันก็จะดูใหญ่ๆติดใช่ไหมครับอันเนี้ยก็จะโล่งโทษนะครับโล่ง
ค่ะ อืม
อ่าไม่โดนอย่างนี้ไป นะครับแล้วก็อันนี้ที่บอกว่า
แล้วส่วนคีเลตโกสีด้านเหมือนเดิมไหมคะ
ระบบ Keyless Go สีด้านเหมือนเดิมเคยครับน้องบุ๋ม
ก็คือแตะได้ทั้งสี่ทิศทางสี่ด้านเลย
ใช่แล้วนิดนึงนิดนึงลืมลืมลืมแพนนี้นิดนึงครับผมนี่ กล้องรอบคันนะครับ แล้วก็ระบบไฟเลี้ยวด้านนี้แล้วก็การดีไซน์ที่บอกว่าการดีไซน์เนี่ยเห็นไหมดีไซน์มันอยู่ตรงนี้เลยสวยหรูสปอร์ต
ค่ะ
นะครับ
ตัดกันกับตัว body รถ
ข้างบนนิดนึงครับตากล้องครับผมข้างบนจะเป็น
ต้องขาเบนอืม
ซันรูฟ นะครับผมแล้วก็จะมี roll bar พร้อมเรียบร้อยสำหรับไว้เดินทางแคมปิ้งโอ้โหน้องบุ๋มชอบแคมปิ้งไหม
แคมปิ้งใครชอบอ๋อชอบมากเลยค่ะ
โอ้โหแน่นๆเลยสบายเลย
แคมปิ้ง
แคมปิ้ง
ใช่แคมปิ้งก็ต้องปั่นจักรยานด้วย
ได้โอเคนิดนึงนิดนึงครับผมล้อหลัง
ค่ะ
ล้อหลังจะเป็นขนาดสองแปดห้าครับน้องบุ๋มทับสี่สิบนะครับผมแม็กขนาดเป็นแม็กยี่สิบครับ
ค่ะ
แล้วก็ความพิเศษของช่วงล่างเนี้ยจะเป็นช่วงล่างเป็นกึ่งครับผมก็คือเป็น
ค่ะ
โช้คด้วยแล้วก็เป็นถุงลมด้วยน้องบุ๋มเพื่อรองรับน้ำหนักของแบตเตอรี่แล้วก็ออฟโรดเข้าไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ พี่ต้นผมถามนิดนึงทำไมยางเขาไม่เท่ากันนะคะด้านหน้ากับด้านหลัง
เพื่อให้สมรรถนะที่ดีเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเพื่อการบรรทุกแบตเตอรี่แล้วก็เพื่อการนั่งแล้วก็การที่ออฟโรดเขาทำมาเพื่อออฟโรดแคมปิ้งขึ้นไปเลยครับ
ค่ะ อ่าค่ะ อ๋อมันก็เลยทำให้ขนาดยาง
ขนาดยางต้องใหญ่กว่าเพื่อสมรรถนะที่เพิ่มมากขึ้น
อ๋อ ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวผมขอดูอันนี้ด้านในนิดนึงพอดีผมสังเกต
ของผมโชว์นี้เลยอ่า
อันนี้คือเป็นที่เราเสียบไฟใช่ไหมคะพี่ต้นเป็นที่ชาร์จ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นช่อง เอ ซี ครับ เอ ซีจะเป็นกระแสสลับ
ค่ะ ค่ะก็คือ
ครับน้องบุ๋ม
ที่สถานีชาร์จหรือชาร์จที่บ้านได้เลยไหมคะ
ใช่ครับเราจะมีสายให้เดี๋ยวพาไปชมด้านหลัง
ช่องนี้ ค่ะ
ส่วนตรงนี้จะเป็น ดี ซี ดี ซี จะเป็นกระแสตรงกระแสตรงจะให้ความเร็วในการชาร์จเหมือน fast charge อย่างนี้ครับจะอยู่ที่ความเร็วถึงแค่สามสิบนาทีเอง
ค่ะ โอ้ยเร็วมากเลยสมมติว่าเราจอดชาร์จปั๊มน้ำมันสถานีชาร์จเราก็สามารถ
เร็วมากเลยนะ เร็วมากเลยนะ กินกาแฟ
เออชิลช้อปปิ้งแป๊บเดียว
ชิลๆแป๊บเดียวก็วิ่งต่อได้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะ
เออสะสะดวกดีค่ะใช่ใช่ค่ะก็คือปิดง่ายๆอย่างนี้เลย
ใช่ป่ะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งที่พี่ต้นบอกเมื่อกี้นี้ ใช่
ผู้หญิงก็ทำได้สบายสบาย
นี่ครับไฟท้ายดวงดาวระยิบระยับวิบวับวับแวบมาอีกแล้ว
สวยมาก มองไกลๆเหมือนคนแต่งหน้าทาปาก
อ่าสวยมาก
แล้วก็มาด้วย จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี นะคะชัดเจนมาก บุ๋มขออนุญาตเปิดท้ายได้ไหมคะพี่ต้นก็คือเปิดตรงนี้ได้เลยนะ
ได้เลยครับจริงๆแล้วท้ายก็จะมี Hand Free Access ก็คือกุญแจต้องอยู่ที่ตัวแล้วก็แตะเปิด
คือเปิด อ๋อคือคืออย่างคลิกอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วให้ดูความกว้างเลย
อันนี้ก็จะแถมสายชาร์จมาให้ใช่ไหมคะพี่ต้น
ใช่ครับที่พี่ต้นบอกนี่ไงสายชาร์จอันนี้ก็คือสามารถเสียบเข้าที่ปลั๊กของที่บ้านได้เลยเป็นปลั๊กสามตา
ก็คือเป็น สาย เอ ซี นะคะใช่ไหมคะที่พี่ต้นบอกเบื้องต้น
ใช่ครับเป็นช่องอย่างนี้เลยที่เราให้ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าเก็บใช่ไหมคะ
ใช่ครับกระเป๋าเก็บแล้วก็อันนี้เอ่อล้ออะล้อจะเป็นล้อเรเดียนนะครับเป็นยางเรเดียนโทษทีครับเป็นยางเรเดียนยางเรเดียนแล้วจะมีเราจะมีอุปกรณ์นี่อุปกรณ์
โอเค ค่ะ เป็นอุปกรณ์อะไรคะพี่ต้น
อุปกรณ์ไทฟิตครับเป็นอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินก็คืออันนี้เป็นเป็นเหมือนน้ำยานะกึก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 ใช่ใช่ใช่น้ำยาแล้วก็เป็นตัวมอเตอร์มอเตอร์ก็เสียบอย่างนี้ปึ๊บเข้าไปต่อถ้าเกิดรถยางแตกหรือเคลื่อนที่ไม่ได้ใช่ไหมครับน่านั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ขอดูนิดนึงเหมือนมันจะมีช่องเก็บอะไรสักอย่างขอดูหน่อยนะคะ
ได้เลย ได้เลย
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นช่องเก็บสายได้เลยสะดวกสบาย ก็คือเราสามารถที่จะเก็บสายชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ
แล้วก็
ส่วนอ่าตรงนี้นะคะก็คือพับเบาะไปก็คือสามารถบรรจุได้ถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ใช่แล้ว เดี๋ยวพี่
กันเลยใช่ไหมพี่ต้น
ใช่ครับความกว้างมากเท่าที่ต้นศึกษาแล้วก็คือของเราอ่ะผลิตออกมาเนี่ยแล้วความกว้างกว้างกว่าค่ายอื่นๆกว้างขวางมากก็อันนี้เดี๋ยวพี่ต้นจะกดให้ดูเนาะว่าตรงนี้ความกว้างไปได้อีก
ค่ะ อันนี้ก็คือด้านนี้ใช่ไหมคะ
หมุนก็เลย กว้างไหม
นี่เลยกว้างมากก็คือผมใส่จักรยานได้เลยไหมเวลาผมไปแคมปิ้ง สามารถที่จะจุสูงสุดได้เท่าไหร่พี่ต้น
สี่ร้อยเจ็ดสิบครับผมสี่ร้อยเจ็ดสิบลิตร
โอ้ได้เยอะมากเลยแต่ถ้าเราปรับเบาะมาเราก็ดึงขึ้นมาปกติใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวค่อยไปอธิบายต่อภายในว่าสามารถปรับเบาะได้ความกว้างเข้าไปได้อีกมากกว่านี้สามารถเลื่อนตำแหน่งที่นั่งได้
ค่ะ ก็คือเวลาปิดถ้าเราไม่ใช้เซ็นเซอร์ด้านล่างก็คือปิดตรงนี้ได้
โอเค ใช่ครับโชว์ก่อนตึ้งนึง
แต่กุญแจต้องอยู่กับเรานะถ้าเป็นเลย
ใช่ครับอ่ะน้องผมตึ้งนึง
ปิดง่ายๆ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูข้างในรุ่นนี้กันเลย ขอปรับสรีระตามตัวเองก่อนนะ ปรับเบาะ โอ้ยจอ
เป็นไงบ้างครับน้องบุ๋ม
จอแบบใหญ่กว่าเดิมเยอะมากแล้วก็ช่องแอร์
หยอนี่พอๆกับ iPad Pro เลยนะ
เป็นคล้ายๆรุ่นไหนเอ่ย C นี่เอง
ใช่มีอะไรเปลี่ยนอีกเยอะแยะมากเลยเนี่ยพี่ต้นชอบตรงนี้มากเลย
สวยเนาะ
ใช่พี่ต้นชอบนี้มาก
นี่พวงมาลัยพี่ต้นตัวทัชสกรีนตรงเนี้ยมัลติมีเดีย
พวงมาลัยท้ายตัดเลยนี่น้องบุ๋ม พวงมาลัยท้ายตัดเลยและที่ตรงนี้ที่บอกว่ามีระบบ Distronic ตรงนี้เลยครับซูมเลยครับตากล้องครับนี่ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ระบบ Distronic เลยก็คือกะระยะนะครับเดี๋ยวจะแทรกแทรกคลิปให้ดู
พี่ต้นแล้วรุ่นนี้ยังใช้อ่า เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น ไหมคะ
ใช่ครับเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ เอ็ม บี ยู เอส เซเว่น ครับ
นี่บุมเห็นสังเกตเห็นอะไรไหม
อืม
finger
จัดไปน้องผม
ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นหมวดอ่าโหมดนะคะ เป็นการเหมือนเราจำโปรไฟล์ส่วนตัวค่ะ ตอนนี้เราก็คือเราจะใช้ อ่าเส้นทางในการเดินทางบ่อยๆ หรือเราจะจำเป็นเป็นเหมือน memory ส่วนตัวเรานะคะ อันนี้ก็จะแบบเป็นค่อนข้างส่วนตัวนิดนึง
ใช่ แล้วก็ที่บอกว่าหน้าจอเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับดักกล้องมาเลยครับผมจะมีระบบสื่อบันเทิง Off road เห็นไหมครับ Off road อันนี้เดี๋ยวทำคลิปไว้ให้แล้ว เดี๋ยวจะแทรกเข้าให้ดูนะครับ อันนี้ให้ดูว่ามีระบบ Off road แล้วก็ระบบคอมเอ่อระบบ Ambient Light นะครับนี่เรืองแสงภายในรถ นี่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 
คือวันหนึ่งเปลี่ยนได้หลายหลากหลายมาก
น้องหมูชอบสีอะไรชอบสีอะไรชอบสีอะไร
อ่าผมชอบโทนนี้
นี่ความว้าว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 
ถ้ากลางคืนจะชัดเจนมากเลยอะ
ให้เห็นถึงความว้าวความว้าว มาด้วยอะไรน้องบุ๋มระบบ Burmester
โหเครื่องเสียงคือระดับไอ้นี่เลยอะค่ะ ดีมากของ Mercedes-Benz
เบาะนี่ เบาะนี่สามารถอุ่นได้ด้วยนะ คือขับแล้วว่าความเหนื่อยล้าแล้วก็จะมีเป็นไอร้อนขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็คือค่ะ คือเรากดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับกดได้เลย โอเค แล้วก็มาจะมาให้ดูอีกนิดนึงมาอีกนึง
กล้องขา
กล้องขากล้องขานี่ระบบไฮบริดที่บอก นี่จะมีการบอกเออว่าเราเดินทางยังไงแบตเตอรี่อยู่แค่ไหนการสิ้นเปลืองยังไงแบบนี้ เป็นรูปรถเลย
แล้ว
นี่เป็นรูปรถเลยครับ
ค่ะ ก็คือสามารถเล่นหน้าจอได้
ใช่ครับดูความเคลื่อนไหวได้เลย
คือทัชสกรีนได้หมดเลย
เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็น wireless charge นะครับน้องบุ๋ม
ก็คือเอาโทรศัพท์วางได้เลย
สามารถชาร์จได้เลย ใช่ครับวางไว้ตรงนี้ได้เลยแล้วก็จะมี่ช่องมีให้เชื่อมต่อเป็น Type C
ค่ะ ใช เป็น Type C
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ อันนี้ก็เป็นที่เก็บของเนี่ยให้ดูก่อน
อืม
นี่กว้างมากเลย
นี่
มีที่ชาร์จอีก มีไฟแบบ อ่า อยู่ตรงหัวชาร์จด้วย
น้องบุ๋มโชว์ไฮไลท์เลย
ไฮไลท์ของเราเป็นหลังคา
เปิดให้ ลูกค้า เปิดให้ลูกค้าดู
panoramic sunroof นะคะ นี่คือเราสามารถ
นี่
touch screen ก็คือเปิดอย่างนี้ได้เลย
น้องบุ๋มโผล่มือโผล่มือโผล่มือ
นี่บุ๋มบุ๋มชอบแบบเวลาไปเขาใหญ่อ่ะใช่เวลาแบบ
เออโล่งนะโล่งนะ อากาศดีๆนะ อากาศดีๆนะ
เปิดเออแบบสสบายมาก
โอ้โห
ใช่
โล่ง
คือชอบ
แล้วก็พี่ต้นจะให้ดูตรงนี้ครับผมนิดนึงครับ ระบบ เอส โอ เอส ของ Mercedes-Benz แล้วก็ Mercedes มีนี่ เวลามีเหตุฉุกเฉินหรืออะไรเราสามารถกดตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
ดีนะ
ก็คือถ้าเราปิดก็คืออย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะพี่ต้น
ดีนะพรีเมียมอ่ะพรีเมียมอ่ะ
คือเรา touch screen ได้เลย ไม่ต้องมากดปุ่มอะไรนะ
สวยขึ้นอ่ะ
ดูดิ
ใช่
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้ด้านหน้าเนาะ
สวยอ่ะข้างในแบบ เปลี่ยน อ่าบุ๋มถามถ้าเป็น body เบาะสีแดงมีสีอะไรบ้างคะพี่ต้น
ถ้าเป็น body แต่สีแดงก็จะมีสีรถรถสีดำก็มีครับ แล้วรถสีแดงไอ้รถสีขาวก็มี
ค่ะ ค่ะ
เป็นเบาะสีแดงดำได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
ใช่ แต่อันนี้รถสีขาวจะเป็นเบาะดำเราก็มี
อื
ใช่ครับ
ม ก็แล้วแต่เราเลือกว่าเราอยากได้
ใช่ เดี๋ยวค่อยพาไปดูสีสีดำกับสีเงินอยู่ข้างนอกอีกทีหนึ่งโอเค
เบาะสีไหน ค่ะ
เดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อนว่าสามารถปรับได้อีก
ค่ะ เรามาดูข้างหลังกันเลยนะคะ ปิดก่อน
โอเค ให้น้องบุ๋มให้น้องบุ๋มนั่งเนาะแต่พี่ต้นจะจะขยับให้ดู เนี่ยครับ
อ่าได้เลยค่ะ
มาแล้วมาแล้วกล้องมาแล้วกล้องมาแล้วกล้องมาแล้วนี่
แต่ช่วง legroom บุ๋มก็เหลือเยอะนะ
บุ๋มสูงเท่าไหร่บุ๋มสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า headroom ก็เหลือเยอะนะเนี่ยสบายเลยใช่
โอเคนะนั่งสบายนะก็มีด้วยอ่ะ แล้วก็มีแอร์หลังด้วยโอ้ยสบายมากเลย
มีที่วางของด้วยนะนิดนึงใส่กรุบกริบ
ใช่ น้องบุ๋มโชว์นี้ให้ลูกค้าดูหน่อย นี่วาง
นี่มีที่วางแก้ว
นี่ เขินเลย
<laughs> ก็คือวางแก้วตรงนี้ได้เลยนะคะ
เขินเลยเขินเลย
สะดวกสบาย
ใช่
ถ้าจะเก็บก็คือพับเก็บได้นั่งได้อีกที่หนึ่ง
อ่าแล้วก็สมมติว่าน้องบุ๋มนั่งคนเดียวแล้วอยากวางของโทษนะครับ
ค่ะ
นี่หกสิบสี่สิบ
อ๋อ ใส่
ใช่ หรือถ้าไม่อยากเปิดหมด ไม่อยากเปิดหมดโทษทีนะครับน้องบุ๋มโทษนะ
ค่ะ
นี่น้องบุ๋มเปิดแค่ แค่นี้เพื่อหยิบของจากข้างหลัง เอื้อมไปได้เลย
อ๋อ ก็คือ อย่างนี้ได้เลย
ใช่
คือเขาแบ่ง แล้วก็เวลาเก็บก็คืออย่างนี้ได้เลย
ใช่ครับโทษนะครับ อ่า แล้วก็ที่บอกว่าสามารถเพิ่มจำนวนเอ่อพื้นที่เก็บของได้อีกก็คือตรงนี้ครับ กล้องมาเลยเหล็ก เหล็กงัดขึ้นมานี่ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ แล้วก็เหล็กงัดขึ้นมาแล้วก็วางงี้ โทษนะครับ
ค่ะ
เผื่อน้องบุ๋มนั่งคนเดียวแล้วก็ นี่
อ๋อ เวลาเราจะใช้ใช้พื้นที่ตรงนี้อีก
ใช่ใช่ ใช่
คือเห็นไหมความ balance กันมันต่างกันเนาะ แล้วเวลาเราเราจะเก็บก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็โทษทีนะคะ ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็พับตรงนี้
พับเก็บแล้วก็พับเข้าไป
แล้วก็ โอ้ง่ายมากเลยนะสะดวกสบายมาก
แล้วมีม่านหลังด้วยอ่ะหนูเห็นเนี่ย
นี่โชว์โชว์น้องบุ๋มโชว์เลยมาหลัง
เนี่ย ใครชอบแบบ private นะ ปิดเลย ไม่มีใครเห็น โอเค
โอเค
ค่ะพี่ต้น อ่ารถที่มีส่งมอบตอนนี้มีสีอะไรบ้างคะที่เบนซ์ตลิ่งชัน
ก็จะมีด้านนี้สีขาวใช่ไหมครับแล้วก็
สีขาวคันนี้เลย
ด้านนี้เลยสีบอลเงิน
จะเป็นสี
บอลเงินก็จะแวววาวระยิบระยับ
ค่ะ
โอ้โห สปอตไลท์
สีท็อปอีกสีหนึ่งเลย
เหมือนมีคนมอง เหมือนมีคนมอง แพนไปหาน้องเพชรหน่อย น้องกงหน่อย นี่ติดต่อฝ่ายขายได้เลยเข้ามาได้เลยครับ
ทีสองค่ะ
คลิปนี้เป็นเป็นเป็นคลิปรวม
ทีสองค่ะ
โอเค
แล้วก็มีสีดำด้วยนะคะที่เห็นผมเห็นตรงนี้
อ่ะ มานี่นะครับแล้วก็แล้วก็มานี่เลยอ่า นี่สีดำ สีดำ
สีดำเป็นสีที่ยอดฮิตทุกรุ่นเลยก็ว่าได้ของ Mercedes-Benz นะคะ
นี่
สวยไหมคะสีดำผมว่าสวยนะ
คราวนี้ แล้วก็ตากล้องครับ เดี๋ยวให้ดูเบาะสีแดงก่อน เหมือนมีคนอยากรู้ว่าตากล้องหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวได้เห็นนะครับ
ใช่ตากล้องของเราสาวสวยมาก
สาวสวยมาก
ยังไม่มีใครอยากรู้เลย
<laughs> มาดูเลยอ่ะโชว์ตัวหน่อย โชว์ตัวหน่อยครับ โชว์ตัวตากล้องหน่อย present เลย
อันนี้ก็คือเบาะสีแดงนะคะ
ร้อนแรงมากนะคะ ถ้าขึ้นคันนี้บอกเลยนะคะ ท่านผู้ชม อยากจะบอกว่าคันนี้นี่อยากจะบอกว่าเป็น top hit ของสี Mercedes เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ลูกเล่นนี่คือสปอร์ตมากๆสำหรับคนที่ชอบความดุดันความเท่ในตัวนี้ เชียร์มากๆเลยค่ะ ดู
รุ่น จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เบนซ์ตลิ่งชันนะคะ มีทีมขายหรือว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายรอให้บริการอยู่นะคะ ใช่ไหมคะพี่ต้น
ใช่ครับเข้ามาได้เลยเราจะมีบริการดีๆทุกอย่างให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือต้องการ test drive ถ้าเกิด test drive เนี่ยจะมีประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วก็อยากจะเรียนเชิญถ้าไงให้มาวันที่แปด
ค่ะ
เก้า สิบนี้มีงานใช่ปะ
มีงานใช่งานเปิดตัวใช่ค่ะ
มีงานพอดีเลย
มีของรางวัลเนี่ยในอ่าใช่มีของรางวัลมากเลยอ่ะแบบจำนวนมากเลยที่เอามาแจกลูกค้าที่คนที่เข้ามาร่วมรายการ
มาลุ้นรับของรางวัลด้วยนะ ใช่ใช่ เสร็จแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวต้นจะแนบ spec sheet แนบข้อมูลทำเป็นอักษรไว้ตามรถตามรุ่นตามจังหวัดแล้วก็แนบคลิปไว้ให้นะครับผมถ้ายังไงวันนี้ก็เดี๋ยวจะขอลาไปก่อนก็คืออันนี้จะเป็นน้องน้องบุ๋มติดต่อได้ผมน้องต้นนะครับแหมน่ารักมากเลยน้องต้นแล้วก็
ค่ะ บุ๋มค่ะ ค่ะ ใช่ น้องต้นน้ำ
ตากล้องชื่ออะไรเดี๋ยวเขานิดนึงได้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 เข้าเข้า
น้องออนค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย